สวัสดีครับวันนี้ก็ กลับมาพบกับผมเอกกบฟินคนดีคนเดิมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาตกปลาที่ บ้านแพ้วนะอันนี้เป็นทางผ่านก็คือวัดหลวงพ่อลุ่งนี่หลวงพ่อลุ่งองค์ใหญ่นะครับผม พระศักดิ์สิทธิ์ ผู้ จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมเป็นเป็นเกจิชื่อดังนะครับผมประจำจังหวัดสมุทรสาคร นะครับผมฉายาเทพเจ้าแห่ง ลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็น รูปหล่อองค์ใหญ่นะครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผม แวะเวียนมาสักการะบูชาได้มาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อลุ่งมีความเชื่อว่าถ้ามาขอพรกับหลวงพ่อลุ่งกลับไปเนี่ยชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาขอพรเหมือนกันนะครับผมให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับผม ฝนลงไปไล่เสือ โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ย ชีวิต ต้องฝ่าฟัน โอ้โหฟ้าฝน เรียบร้อย เรียบร้อย วีแมนกัดเบานะครับผม กัดเบามาก ส่งยาวเลย เรียบร้อย ตัวแรกเช้าๆครับผมกับวีแมนนะเนี่ย เต็มเต็มคอเลยนะปลาเกลือเช้าๆนะกัดเบากัดไม่แรงนะส่งยาวเลยใส่วิ่งวุ้ด แล้วผมฝากด้วยครับกับ ปลาช่อนตัวเล็กๆนะเวลามันกัดเนี่ยส่งสายนิดนึงนะผม ส่งหน่อยอร่อยแน่วีแมนครับ ขอถ่ายคลิปด้วยนะพี่ เอาวันนี้ก็มาเจอพี่นะ นักตกปลาข้างทางเหมือนกัน ผมมาตามชะโดเหมือนกันนี่ซุ้มนี้มีชะโดนะผมวนเปี้ยนมาหลายทีแล้วโดนกัดไว้สองลำเดียวแล้ว แต่ไม่ได้ตัว ขอพี่มาตามชะโดเหมือนกันนะ อืม เคยได้มั้งไหมพี่แถวนี้ อ๋อ พอเลยผมเคยได้ตรงนี้ตัวหนึ่งแต่นานแล้วนะประมาณหกเจ็ดโล แล้วก็ที่มาป้วนเปี้ยนอยู่เนี่ยประมาณสองสามอาทิตย์แล้วพี่กัดอยู่ตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่มันจะกัดช่วงไม้แรกสองไม้แรกอะพี่ แล้วหลังจากนั้นมันก็ ยากแล้ว เหมือนแม่งเคี้ยวจัดอะ <coughs> ปกติมาตกปลาบ่อยไหมพี่
ผมเพิ่งมาวันแรกอะไม่ได้ตกมาแปดวันแหละ
อ๋อ อยู่แถวไหนพี่
ผมอยู่อ้อมใหญ่นู่น
อ๋อ
ผ่าน
ผมดูสายสี่พี่ โอเคพี่เดี๋ยวผมไปก่อนครับสวัสดีครับ แล้วก็ พบปะพูดคุยกันนะครับผมสำหรับชาวข้างทางนะครับผมเจอยิ้มแย้มทักทายกันนะครับผม มิตรภาพดีๆนะครับผม ไปลุยกันต่อ มาแล้ว มามาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่จ้าโกโกวาที่หนูอยากได้ อืม มาแล้วพี่จ๋านี่วีแมนนะผมอีกหนึ่งแต้มนะผมนี่หมายคลองธรรมชาตินะ แทบจะไม่ต้องสงสัยเลยนะสำหรับวีแมนเหยื่อทุกรุ่นที่ผมทำเนี่ย ส่วนมากผมจะเน้นให้วัดไวนะแต่การตกปลาทุกครั้งห้ามประมาทนะเอาชัวร์ส่งไว้นิดนึงแล้วผมเข้าคอแบบนี้ very good อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับผมเซตเดิมชุดเดิมเลยบอสสุดของ บี พี โอ นะผมทั้งลอกทั้งคันนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมข้างทางอยู่แน่นอน <coughs> เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยโอ้ยลงน้ำไปแดกเลยนะ โอเคช่องเดิมนะช่องเดิมเลยนะ วัยรุ่น ช่องเดิมเลยนะวัยรุ่น ลงน้ำไปแดกเลยนะโอ้โหตัวนี้ใช้สวย ตัวนี้ใช้สวยเลยครับวัยรุ่นนี่ <laughs> นี่ ตกน้ำไปแดกเลยวีแมนแม่งหมานจริงๆนะหมานจริงๆ เหมาะกับนักตกปลาที่เก่งกาจแบบคุณนี่ นี่ฝากไว้เลยครับกับ วีแมน นะผม อย่าลืมนะเทคนิคที่สอนทุกอันไม่เรียกว่าสอนเนี่ยเทคนิคที่ผมแนะนำไปทุกอันนะสามารถใช้งานได้จริงแน่นอนอย่างเช่นตีขึ้นฝั่งแล้วลากลงมาแบบเมื่อกี้พอตีขึ้นฝั่งปุ๊บ ลากลงมาเหยื่อตกนะปุ๊บดูดบับเลยนะผมยังไม่ได้ลากมาไหนเลยนะผมไงก็ฝากไว้ด้วยกับเทคนิคนะครับผม very good มาเจอชุดพี่อูแล้วผม มาเจอโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะผม สายฟินบางแพนะผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับเป็นไงบ้างพี่
ได้นิดหน่อยครับ
นี่ <laughs> มาได้นิดหน่อย โอ้ย รถใหม่ด้วยเอาแล้วโอ้แล้วอีแก่ไปไหนอะ
จอดไปแล้ว
โอ้ยอีแก่ก็อกหักดีอย่างงี้ เป็นไงบ้างพี่
สามสามตัว
ไหน
ได้มาสี่ปล่อยไปตัวหนึ่ง
สบายแล้วได้มาจากอะไรเนี่ยพี่
โอ้ตัวเดียวเลยครับนี่ครับสีดำ
อืมวีแมนนะผม
กัดจนติดอ่ะ
นี่ เนี่ย
อันนู้นสาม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 
แต่พี่เอกอะ
สามครับ
สามไหนดูไหนโชว์ปลาหน่อยโอ้ โอ้ยหัวหลิมเลย ไหลกาดไหลกาดไหลกาดแล้วพี่อะ
สี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแม่ฮอตกับเพื่อนเลยไหนดูปลาเลยพี่ โอ้ยไงอะ สวย ไซส์ไซส์อย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ ไม่ใหญ่อะแต่พอได้ทำไปกับข้าว
อันนู้นปล่อยไปสามแล้ว
ใช่เหรอ
หลุดไปสองไปสอง
รูด
ไปสองเป็นธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาแบบปกติ
เราต้องทำบุญก่อน
เออปกติหลุดอาทิตย์ละหกเจ็ดตัวเพื่อนที่เพื่อนสองตัว ครับนี่ก็หลายชุดเป็นบางแพนะผมวันนี้มาสามคนนะ
ครับ
พวก พี่โอแต่พี่โอป่ะ พี่โอแล้วก็
โก้
พี่โก้ ออกมาไม่รู้วันนี้
ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ
อ่าไม่เจอมันไม่เจอนะครับผมไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่าครับไปเดี๋ยววันนี้ผมขอตามเขาไปด้วยเลยดีกว่านะผมไปคนเดียวเหงา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ
เนี่ย
ไม้เดียวเลยครับผมเนี่ย ไม่คิดว่าพี่เขาจะกัดนะ ตีเลยไม่ได้ถ่ายไว้ตอนกัดแม่แล้วกัดสวยซะด้วย เต็มเต็มคอ very good ไปทางไหนพี่ทางนี้เหรอ
ครับ ตรงไปก่อนก็ได้ครับ
กัดอ่ะ ใส่ไม่ขายดิ โอ้โห เมื่อกี้ถ่ายตั้งนานแม่งไม่แดกไอ้เหี้ย แม่งเขิน หูย
โอ้โห
เกลียดแค่
เมื่อกี้ไม่กัด
เออไอ้เหี้ย
อะไรเข้าเนี่ย
โอ้โคตรเลวอ่ะ
ใส่โลแล้วล่ะ
โอ้โห ดู
ไม่ธรรมดา
โอ้ไร้ค่าว่ะพี่อู ระวังคันหักพี่
แม่งเอ้ย วางก่อน
วางก่อนเดียววางค่อยๆแต่งค่อยๆแต่ง โอ้
เออเฮียทีแรกที่นายเอกให้ตีแม่งไม่กัด
ยืนตีอยู่ตรงไหนไม้โอ้โหไม่ไม่เอาเลยอ่ะไม่หือไม่อือเลย
gripper ดิ เลือดละ ใช้ไง gripper เนี่ย ข้างเขา เขาตาไม่มีหลุด
ทะลุเบ้าไม่เลือก
แค่ดี
ไม่มีหลุดครับ
อืม
อืมแผลสวยจัด แผลครับ
โหไง
อื ม
ย่างสิครับ
ปลาเลี้ยงไว้ วีแมนครับผมฝากไปด้วยครับ เล็กๆพอดีคำ ออกอะ งั้นจัด ไม่มีหลุด
คือส่งมันร้ายจริง
อืมอืม
โอ้ยเคยังเขียวอ่ะ <laughs> ดอกนี้แม่งเปียกยันกางเกงในอ่ะถ้าตกมา <laughs> โอ้ย หนีฝนไปเรื่อยครับวันนี้ ขี่หนีฝนไปเรื่อย <laughs> ว่าขี่หนีฝนไปเรื่อยพวกเรา
ไม่มีทางหนีนะทางนี้
นี่ฝั่งนี้พี่ เชื่อผมบ่อลุงผมเองเนี่ย เออ จริงบ่อลุงผม
ไม่หลังนะโดดปุ๊บเดียวให้
มาฝั่งนี้นี่เชื่อผมดิ บ่อลุงผมเอง กัดโชว์กล้องดีวะ ใจร้าย
เนี่ยปุ๊บเดียวให้ไปเลย
อึ๊บจิลูก ตายหม้อเลยพี่ สายทอยนี่ ไงเทคนิคนี้แม่งร้ายบับ บับ ช่วยหน่อยดิ บับ โอ้ยแม่งใจร้ายจริงๆ
ไม่ใช่
สายทอยสายทอย สิ
แล้วมีส่วนเนี่ยบับเลย
เราคลิปไปทำงานมั่งไม่ช่วยเลย ยอมตายเพื่อองค์กรหน่อยดิว่า <laughs> ให้ยอมตายด้วยช่วยเพื่อองค์กรหน่อยก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย เรียบร้อยวีแมนสละชีพ <laughs> เหนื่อย ไปเถอะพี่ <laughs> จัดไปพี่ ขอให้กันไว้นี้ให้มันช่วยทำงานหน่อย
ใช่ผมวัดไปแล้วไง
ใช่เหรอ
วัดไปแล้วมันกัดไม่โดนมันไม่ยังไม่โดนไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่โดน
นี่ไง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 ถ่ายไม่เห็นด้วย
เขา
ไอ้เหี้ยโคตรเร็ว โอ้
ช้อนบุฟเฟ่ต์แบบวันนั้นวะล่ะ
มันเหมือนมันยิบ
เหมือนวันนั้นแหละช้อนบุฟเฟ่ต์อ่ะ
เออมันยิบไปหน่อยกันนะเฮ้ยจะเป็นฟองปากมันกัดเมื่อกี้
เออ เออ
ตัวดีด้วย
มันน่ากัดที่ผายเลยหุยหุยหุยยัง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 เดี๋ยว คอกเหรอ
ชอบว่ะ
โอ้โหโถ่เออ
เออแต่ฟองมันยิบไปนะ
เออ
เดี๋ยวปล่อยมันเดี๋ยวปล่อยมันเดี๋ยวคนคนอื่นกินแล้วเดี๋ยวคนอื่นเอาไปกินเราได้แล้วปล่อย
เมื่อเช้าผมก็ปล่อยไปตัวงั้นลูกคอก
เพราะเหมือนวันนั้นเลยที่จอดที่จอดตีกันอะ สามสี่คนตีสามคนตีแม่งตีไงก็ไม่กัดกัดกัดแต่ไม่โดน
มึงรีบแดกนะแดกของคนอื่นมึงตายนะแดกของชุดนี้อาจจะรอดนะ
เราไม่แดกกูเปียกฝนแน่แหละ
<laughs> ไม่เขียวเลย
โคตรดี
กูไม่แดกกูเปียกแน่ตอนเนี้ย
โอ้โหคำนี้อุ้ย
ไม่โดน
โดนยัง
ไม่โดนมันเหมือนมันตบอะ
โอ้โห
มันหัวพุ่งออกมาเลยนะเว้ย
ห่างตก อืม
มันตบแบบมันไม่ได้กัดอะ
ไม่อ้าปาก
อืม
โอ้ไม่ดีเลย
แต่อาจจะกัดอยู่นะ
นี่ไง
ไม่โดน
ตัวเล็กคนละตัว
ตัวเดียวกัน
คนละตัว
นะ
ตัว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 นั้นจะใหญ่กว่า
ว่าเนี่ยรอยเพียบเลยเมื่อเช้าตีอยู่เนี่ย เนี่ยดูดิดูรอยดิ
<laughs> แม่งเดินย่ำมันถึงได้เก่งกาจขนาดนี้ไง
เมื่อเช้ามาเจอทีก็ไง
วิชามันเยอะ
นั่นนั่นน่ะตายไปแล้ว นี่แม่งเหมือนว่า
ไปไปดิ
ไปที่สุดท้ายบับแดก โอ้โห ตาไม่เท่าไหร่ตาผมนี่ดิตาผมนี่ดิ โอ้ยไป
ไปมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว หนีฝนหนีฝน โอ้ยเนี่ย เออมาดิ ตกมาเลยอย่างเงี้ยตกมาเลย
เนี่ยมันไล่เลย
ตกมาเลยถึงถึงร้านแล้วตกมาเลย ไอ้เหี้ยหนีฝนมาตลอดทางเลย โอ้โห
เกือบรอดแล้วเดี๋ยว
ได้อยู่พี่ได้คนละสี่ห้าตัว ฝนมันตกหนีฝนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่พี่ มีไหมตัวไปโล
ไม่ถึงหรอกตัวนั้น
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณเจ็ดแปดขีดเองพี่
ตัวนั้นนะพวก
ไม่ได้นัดไว้เลยวันนี้ตัวไปโล <laughs> ไม่ได้พี่ได้เจ็ดแปดขีดใหญ่สุดแล้ววันนี้น้ำมันขุ่นด้วยฝนตก ตอนนี้ก็แวะหลบฝนนะผมหนีฝนกันมาตลอดทางเลย
นี่ของผมอ่ะ
นะเดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ถ้าตกหนักอาจจะกลับบ้านเลยเพราะน้ำขุ่น แต่ถ้าเกิดว่าไม่หนักอาจจะไปกันต่อเดี๋ยวกินข้าวกันครับ
พอแล้วนะเนี่ย
เอาเอาแล้วเดี๋ยวกินข้าวไปดูกับข้าวมาแล้วนะ ของสนุกสำนวนพี่เอกได้กี่แต้ม
สามครับ
เบ็ดเสร็จไม่ขยับไปไหนเลย
นิ่งสนิท
พี่อ่ะ
สี่ครับ
โอ้ยังไม่ขยับเหมือนกัน
นิ่งเหมือนกันไม่ขยับเหมือนกัน
เฮ้ยมีพี่อูคนเดียวดีกว่าพี่อูไปไหนวะ
ตัว
พี่อูพี่อูคนเดียว
เจ็ดตัว
ส่วนผมเงียบเลยนะเดี๋ยวไปถามพี่อูได้กี่ตัว ได้กี่ตัวพี่โอ
ได้เจ็ดตัว
โอ้โหเดินหน้ามากี่ตัว
ฮะ
เดินหน้ามากี่ตัวเพิ่มมากี่ตัว
ตอนแรกมันสามได้มาสี่
โอ้ย รวยอยู่คนเดียว รวยอยู่คนเดียวไม่รักเพื่อนไม่สนใจเพื่อนเลย
ของจริงเลยคนนี้
ไม่เห็นใจเพื่อนเลยได้อยู่คนเดียว เมื่อกี้ก่อนมากินข้าวกัดพี่อูอีก แล้วผมเดี๋ยวพักทานข้าวกันก่อนนะ ร้านประจำนะร้านเจ๊ร้านประจำข้างปั๊มน้ำมันนะปั๊มปั๊มปั๊มอะไรพี่คาเทคเหรอ
สมชาย
เรียกปั๊มสมชายนะเส้นโพหักนะครับผม วันนี้โพหักไม่หมูนะ <laughs> หนีฝนจะตลอดทางโอเคครับเดี๋ยวทานข้าวกันก่อน ก็ ปหมอ ปหมอเชือก ปหมอเชือกมันใจฝน เนี่ยปหมอปหมอ เต็มเลยสัตว์ เคปหมอ เกิดแล้วกูงานนี้ ไอ้สัตว์ เกิดแล้วกู เต็มเลย เอามาได้เป็นกระป๋องอะ โอ้ได้เยอะเปล่า พม่ากดไปเป็นกระป๋องเลยสัตว์ บาเลย แหมมาไม่ทันพม่าพม่าแม่งเอาไปแดกหมดเลยพม่าแม่งได้เป็นกระป๋องไอ้เหี้ยโคตรเยอะ เจอทีม <laughs> มากันเป็นทีมพม่าไปสองกระป๋องแล้วน่ะ อาลิฟา ดูแล้ว น่าจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้เพราะฝนยังตกไม่หยุดเลย นะ ตกจนปลาหมอขึ้นน่ะโอ้โหพม่าแม่งเก็บไปเป็นกระป๋องอ่ะ ผมไปเจอที่หลังยังได้มาสิบกว่าตัวนะแล้วก็มีคนไทยลงมาเก็บอีกก็ได้คนละสิบยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ย นะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ รบกวนฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับผมทุกช่องทางนะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับผมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยสวัสดีครับผมเอกกบฟินนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมีร้านค้าอยู่ในแอปส้มนะแล้วก็แอปดำ นะครับผม ใครสนใจสินค้านะ หา Facebook ผมไม่เจอเข้าไปในแอปส้มกับแอปดำได้นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ